ก็ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูตลาดปลากันบ้างครับเมื่อกี้ไปดูนกแล้วก็เดี๋ยวมาดูตลาดปลาโซนด้านในกันปะไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าจากตรงด้านหลังกันครับเลนเอก็ก่อนเข้าต้องวัดไข้ก่อน โอเคเครื่องน่าจะเสีย เริ่มตั้งแต่เลน A ครับ ก็ร้านแรกเลยครับ ร้านแรกแอค พันไม้น้ำ ร้านแอคนี่จะหนักไปทางขาย พวก ต้นไม้น้ำจัดตู้นะครับ
น้องคนนี้ไงน้องเสื้อน้ำเงิน ลงเมื่อเช้ามันเดินมามันเดินไปร้านไหน ดูก่อนไหมนะคะ
ต้นละยี่สิบนะครับถ้าสามต้น ก็ห้าสิบบาท ไม้น้ำ
บอกมันเลี้ยวไปนี่แหม มันมาหางานบอกมันเลี้ยวไปนี่มันเลยไปร้านโน้นหรือเปล่าว่าร้านโน้นรับไหมร้านไหนใช่
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันปลาอะไรใครรู้ก็ คอมเมนต์ให้ด้วยอันนี้น่าจะคาร์ดินันครับคาร์ดินัน
แต่มันขายของมันพูดจาดีน้องคนเนี้ย
ก็จะหนักไปทางไม้น้ำร้านแอคนะครับ
ท่าทางมันก็มีอายุนิดๆนะความรับผิดชอบมันก็น่าจะเนี่ย แต่เด็กร้านนี้พูดจา
ปลาเทวดาครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบบาท ถึงต้นละร้อย ลองมาดูกันครับอยู่ตรงเลน เอ เลย ร้านนี้ก็ King Fa อะไรเนี่ย King King Fa Aquarium ก็ขาย เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งตู้นะครับตรงนี้จะเป็น ไม้ปลอม อาจจะให้ดูชื่อร้านก่อน King Fa Aquarium ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่ง อุปกรณ์เกี่ยวกับการจัดตู้นะครับ ออกซิเจนออกซิเจน มีทุกอย่าง ที่ตรวจคุณภาพน้ำอะไรอย่างนี้ก็มีครับ อาหารปลา ยารักษา มีหมด อุปกรณ์กับออกซิเจนก็มีนะครับ ร้านก็ สตรองฟิตสตรองฟิตก็ขายปลา ไซส์เล็กๆปลาสวยงามครับ ก็มี เกือบทุกปลาเลยครับ ลองมาเดินดูกันได้ครับ ร้านข้างๆก็ Besta for you ประกัดแฟนซี ก็ขายแต่ประกัดนะครับร้านนี้ ประกัดเขาสวยมากเลย กัด มีต้นไม้น้ำด้วยครับ เริ่มต้นตั้งแต่กระถางละสิบ ก็ต้องสองต้นขึ้นไปนะครับสองกระถางขึ้นไป ก็ลองมาดูนะครับตรงตลาดปลาโซนด้านในจตุจักร ถัดมาก็ร้านข้างๆนะครับขายไม้น้ำ กล่องละร้อยห้าสิบ มอสน้ำกล่องละร้อย นี่กล่องละร้อยจะอยู่ตรงนี้ครับนี่กล่องละร้อยหมดเลย กล่องละร้อย ทรายก็มีนะครับทรายก็มี ลองมาเดินดูกันได้ครับ ถัดมาร้านข้างๆครับก็ขายปลา นี่ปลาคละตัวละสิบ ปลาตามชื่อเลยไหมหรือใครรู้ก็บอกด้วยครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลาชื่ออะไรบ้าง ร้านอโลฮาครับร้านนี้ที่เมื่อกี้ดู ตะเพียนม้าลายตะเพียนหน้าแดง ลองดูครับ ข้างล่างก็มีเหมือนกัน บัวโนตไอเลสเดสตา ดูชัดๆครับดูชัดๆ ข้างล่างด้วยครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วย มากุ้งเชอรี่ไอ้ที่ดูดๆเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ปลาซักเกอร์นะครับ กุ้งเชอรี่จะคือตัวนี้ครับ เห็นไหมไม่เห็น นี่อ่าแดงๆ ลืมถ่ายป้ายชื่อร้านเลย อโลฮาอควาเรียม อันนี้ก็เทวดา Red Devil กับโคลัมเบียเคสตรานะครับ เทวดาน่าจะตัวนี้ใช่ไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ กุ้ง Dream Blue กับกุ้งช็อกโกแลต กุ้งส้ม กุ้งซูชิครับ สิบสองตัวหนึ่งร้อยบาท ปลาแดงน้อย ซิ้วอ่าว ตะเพียนอินเดีย ตะเพียนแพลตินัม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไหนคือปลาอะไรใครรู้คอมเมนต์ด้วยครับ กลัวพูดไปผิด กำลังศึกษาอยู่เหมือนกัน ก็ขอเวลาศึกษาหน่อยครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเลย ตู้นี้สวยมาก ทับทิมสยามโกลเด้นเลมอนครับ เขาเขียนไว้ ข้างล่างก็เขียนเขียนไว้หมูโยโย่ ก็ลองมาดูกันครับ นี่จะเป็นจัดตู้ครับ มี โหประกัดสวยมากเลย รัตรัตนฟาร์มนะครับ ก็มาร้านนี้ร้านเดิม ตัวละห้าสิบห้าตัวสองร้อยไซส์นี้เลย ไซส์นี้ ถ้าฝั่งนู้นตัวละ สามสิบ สี่ตัวร้อย ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกัน ถัดมาตรงนี้ตัวละสิบครับ สิบสองตัวร้อย มาไซส์นี้ก็จะตัวละร้อยห้าสิบก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ร้อยห้าสิบบาท ลูกปลานอกครับ ตัวละสามร้อย สี่ตัวหนึ่งพันบาท เดี๋ยวเข้าไปดูซอยสามกันครับ นี่คู่ละร้อยครับ อันนี้จะเป็นตัวละร้อย หูช้างทักซิโดครับเขาเขียนไว้คู่ละแปดสิบครับอันนี้ อันนี้หูช้าง red tail คู่ละ แปดสิบบาทเหมือนกัน ข้างล่างก็คะคะไม่มีบอก นี้จะเป็นตัวละร้อยห้าสิบนะครับ ทอง ไซส์ล่างตัวละห้าสิบบาท ไซส์บนตรงนี้ก็ ตัวละหนึ่งร้อยบาท ตัวข้างล่างอันนี้ตัวละ ห้าสิบ นี่ก็จะเป็นกุ้งครับสิบสองตัวร้อย โชโกฟิตร้านนี้เหมือนเดิมครับก็ตามชื่อเลยปลาทองขายแต่ปลาทอง มีทุกขนาดทุกไซส์ลองมาดูกันครับ แต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ยันไซส์จิ๋ว โช โกฟิชก็สนใจก็ลองโทรมาตามเบอร์นี้ครับ ก็มาอีกร้านนะครับ ผมก็ไม่รู้นะก็ตามเขาบอกเลยแพะจูลี่ อันนี้น่าเทวดาครับไอตัวสีขาวๆ อันนี้บูมหมาจู ตัวละสิบ โลมาน้อย นี่เขาบอกครับจักรพรรดิครับ โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย ไซส์นี้ก็ ตัวละร้อย ไซส์นี้ตัวละห้าสิบ นี่ผมไม่รู้ไอเนี่ยคือปลาอะไรใครรู้ช่วยบอกด้วยครับ น่าจะหลายพันนะครับตัวนี้ ตัวก็เริ่มเทิมเลย ล่างก็มีปลาดุกมีแถมฮิปโปเล็กเลยฮิปโปเขาเรียกอะไรฮิปโปแคะวะถ้าจำไม่ผิด ฮอลันดายักษ์ครับตัวร้อยยี่ สองตัวสองร้อย อืม นี่ก็ลูกปลาครับ ก็เลือกตักเลยเลยตั้งแต่เริ่มต้นจะสิบบาทยัน หลักร้อยครับลองดู มีทุกไซส์ทุกขนาด ทุกราคาครับก็เรามาต่อรองราคากันหน้างานครับเผื่อใครซื้อเยอะๆก็ลองดู ว่าผมเห็นหลายคนก็ต่อเขาก็ลดให้ครับ บิ๊กเบิ้มเหมือนกันเลย มีทั้งดำทั้งส้ม ด้านนี้ก็จัดตู้นะครับ เหมือนเพิ่งตั้งร้านเลยครับ ยังจัดไม่เสร็จ เดี๋ยวเดินสายเดิมกลับไปดูกันครับ ลืมดูร้านนี้เลยครับ ร้าน เจจือ เอส เจ อควาเรียม เจจือนี่ปลาเยอะมากครับ ปลาอมทัตแต่ตัวนี้เห็นเขาเขียน ตัวละพันหกครับก็ลองต่อรองกันหน้างานดู มีลายเสือเลยครับ ก็ลองมาเดินดูกันครับร้านเจ๊จือ สวนชาติอควาเรียมอะไรตรงนี้จะขายพวกตู้ พวก อุปกรณ์ตกแต่ง มีทุกอย่างครับเกี่ยวกับป่ามาที่นี่บอกเลยจบ ลุงจวนตู้ปลาครับนี่จะขายตู้ปลา อาหาร ซากุระ เน้นพวกตู้ครับร้านลุงจวนตู้ปลาก็ตามชื่อเลย
เดินสำรวจร้าน
นี่ไซส์นี้สวยมากเลย สองพันหกร้อย ก็ตอนนี้พาดูตลาดปลาด้านในเสร็จแล้วครับก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวพาดูโซนข้างนอกบ้างครับวันพฤหัส